โหลกำลังจะกินเค้กวอลนัทของดังจากเกาหลี ตอนนี้มาที่ไทยแล้ว อันนี้ซื้อที่พารากอนให้เจ๊เบียร์ซื้อให้ ชื่อร้าน insa sweets มันมีหลายรสนะ แต่ว่า Soda คือจะไม่ชอบรสเดียวที่มันเป็นรสนิยม มันมีเลมอนคัสตาร์ด แล้วก็ถั่วแดง double cheese แล้วก็นูเทลล่า ซึ่งรสเลมอนคัสตาร์ดนิยม แต่ว่าจะไม่ชอบอะไรที่แบบมีมะนาวอะไรเงี้ย ก็เลยเอาแค่ไม่เอาเลมอนคัสตาร์ดอันเดียว เดี๋ยวจะลองชิม ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เดี๋ยวลองดู อันนี้ซื้อที่พารากอนแต่เขาอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้จะไปไหน อันนี้น่าจะเป็นชีส เดี๋ยวกินหวานก่อน ไม่แพงค่ะ ชิ้นละ 20 บาท 25 บาทอะไรเงี้ย 29 อะไรเงี้ย ให้เจ๊เบียร์ซื้อให้ วันนี้เจ๊เบียร์ไป เดี๋ยวลองชิม อร่อยอ่ะ เพราะว่าเราเอาไปอบแล้วร้อน อร่อย พอเอาไปอบร้อนๆแล้วมันกรอบกรอบผิวๆ นุ่มข้างใน ไส้แบบว่าเป็นเยิ้มเป็นลาวา อันนี้ถั่วแดง แล้วเดี๋ยวต่อมา อันนี้นูเทลล่า แหวกให้ดู นูเทลล่าเยิ้มๆเลย ว้าย มันยังร้อนอยู่ มันก็เลยมีความเป็นลาวา เยิ้มๆ เห็นไหม แต่ต้องระวังถ้าเกิดว่าร้อนมากมันจะลวก สองรสแล้ว และเหลือรสหนึ่งคือรสชีส double cheese จะไม่รู้ว่าแบบหลังจากนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เพราะว่าอันนี้เขาขายถึงแค่วันที่ 18 ต้อง search ชื่อร้าน insa sweets อันนี้ชีส ได้กลิ่นชีสเลยอ่ะ เป็นชีสแบบออกเค็มๆ หอมๆ อร่อยดีนะ แต่เป็นชีสสไตล์เหมือนแบบไม่ใช่ชีสหวานอ่ะ ดีดี มีอะไรอยู่ข้างในด้วยสักอย่าง อร่อยดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แหวกมาให้ดู อันนี้น่าจะเป็นถั่วแดง อร่อย นี่อบบ้าบิ่นทั้งวัน จะชอบเอาไปอบแบบว่ากรอบๆแบบมากๆอ่ะ แบบเสียบ้าบิ่นไปเลย แล้วก็กินวันละกล่อง ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนน้ำผึ้งโบราณ insa sweets นะ ชื่อร้านนี้เผื่อใครอยากกินไปหาเอา จะไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขาจะขายที่ไหน อร่อย ไปละ ไปถ่ายให้ดู